จะเกิดอะไรขึ้นเมื่ออีกสิบวันข้างหน้าโลกกำลังจะถูกทำลาย แต่นั่นกลับทำให้เขาได้เจอกับแฟนเก่า ซึ่งเป็นหนุ่มหล่อเพย์บอยตัวพ่อ แถมยังมีดีกรีเป็นดาวคณะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Fin Fun ซีรีส์อีกแล้วนะคะ คลิปนี้แอดก็มีซีรีส์วายจากทางญี่ปุ่นมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะ นั่นก็คือเรื่อง
The End of the World with You นะคะ โดยซีรีส์เรื่องนี้นะคะ เป็นแนว สิบแปด บวก เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะคะ และสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่ชอบพระเอกแนวเจ้าชู้เพลย์บอยแอดแนะนำเรื่องนี้ได้เลยค่ะ เพราะเรื่องนี้นะคะสนุกมาก ถึงจะขมตั้งแต่ต้นเรื่องนะคะ แต่เรื่องนี้รับรองว่าจบดี happy ending สุดๆ ค่ะ เป็นเรื่องราวของมาซุมินายเอกของเรื่องที่กำลังฟังข่าวจากโทรทัศน์ ในข่าวได้แจ้งว่าอีก สิบ วันข้างหน้าอุกกาบาตจะพุ่งชนโลก และโลกกำลังจะถูกทำลาย ยิ่งไปกว่านั้น โอกาสที่มนุษย์จะรอดเท่ากับศูนย์ เมื่อนายเอกได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับเข่าอ่อน และไม่เชื่อว่าจะเป็นเรื่องจริง เพราะชีวิตที่ผ่านมาของเขานั้น เขาใช้ชีวิตมาอย่างยากลำบาก และยังมีอีกหลาย ๆ อย่างที่เขาอยากจะทำ แต่ใครจะไปคิดละว่าชีวิตของเขาต้องมาจบลงแบบนี้นายเอกทิ้งตัวลงนอนด้วยความสิ้นหวัง พร้อมกับหัวเราะและร้องไห้ออกมาทางน้ำตาอย่างบ้าคลั่ง เขาตัดสินใจไม่ไปทำงาน เอาแต่เล่นเกมมือถือทั้งวัน และตัดสินใจที่จะมีชีวิตที่เหลืออยู่ต่ออีกสิบวันโดยไร้จุดหมาย จนกระทั่งวันต่อมาสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็เริ่มใช้งานไม่ได้ นายเอกก็เลยออกไปข้างนอกเพื่อไปซื้ออาหารและของใช้จำเป็นมากักตุน แต่กลายเป็นว่าทันทีที่เขาออกจากบ้าน ความวุ่นวายก็ได้เกิดขึ้นในเมืองนั้น ผู้คนเริ่มแย่งอาหารทำให้นายเอกตัดสินใจที่จะไปหาสถานที่เงียบๆอ่านหนังสือ เขาจึงไปที่หอสมุด แต่เมื่อไปถึงที่นั่นเขากลับเดินชนเข้ากับผู้ชายคนหนึ่งที่ดูคุ้นตามาก ทันทีที่นายเอกได้มองเห็นเขา นายเอกจึงรู้ว่าคนคนนี้ก็คือผู้ชายที่เขาเคยรักมาก และเป็นคนที่เขาหนีมาตลอดทั้งชีวิต เขาคนนั้นก็คือริสึคาซุเบะพระเอกของเรื่องนั่นเองค่ะ นายเอกตกใจมากที่ได้เห็นเขาที่นี่ เขาจึงรีบเดินหนีออกมา และเรื่องราวในอดีตก็ได้ผุดขึ้นมาในหัวของนายเอก ย้อนกลับไปเมื่อสมัยที่นายเอกกำลังเรียนอยู่มหาลัย นายเอกเรียนอยู่คณะอักษรศาสตร์ วันหนึ่งในขณะที่นายเอกกำลังตั้งซุ้มขายบทความของเขาอยู่นั้น จู่ๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาทัก และขอซื้อบทความของเขา ซึ่งคนคนนั้นก็คือพระเอกนั่นเองค่ะ เมื่อนายเอกได้เห็นเขา นายเอกก็ตกหลุมรักพระเอกโดยไม่รู้ตัว ทั้งสองคนพูดคุยกันอยู่สักพัก นายเอกรู้สึกถูกชะตากับพระเอกมาก จึงชวนพระเอกให้เข้าชมรมด้วยกัน และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พวกเขาได้รู้จักกัน พระเอกเป็นคนเจ้าชู้ จึงดูออกว่านายเอกกำลังชอบเขา พระเอกจึงเข้าหานายเอกและตีสนิทด้วย ถึงขั้นไปทำรายงานที่ห้องของนายเอกอยู่บ่อยครั้ง จนทั้งคู่เริ่มสนิทกัน และพระเอกเริ่มรุกนายเอกหนักมาก จนนายเอกเริ่มหวั่นไหวกับเขา จนเมื่อเวลาผ่านไปพระเอกเห็นว่าทั้งคู่เริ่มสนิทกันมากก็ถึงขั้นถึงเนื้อถึงตัวกับนายเอก และคืนหนึ่ง ในขณะที่ทั้งคู่กำลังทำรายงานชมรมด้วยกันจนดึก พระเอกจึงเปิดใจถามนายเอกว่าช่วงนี้นายเอกดูแปลกๆไปนะ ไม่ใช่ว่าเขาเปลี่ยนใจไปชอบคนอื่นแล้วหรอ นายเอกได้ยินก็ตกใจมากจึงถามพระเอกว่าเขาหมายความว่ายังไง พระเอกจึงจ้องหน้านายเอกแล้วบอกกับเขาว่า นั่นก็เป็นเพราะว่าเขามีความสามารถพิเศษ คือรู้ได้ว่าใครกำลังชอบเขาอยู่ นายเอกตกใจมากที่จู่ๆพระเอกก็รุกหนักมากขนาดนี้ แต่สุดท้ายเขาก็ต้านทานไม่ไหว ก็เลยปล่อยตัวปล่อยใจให้กับพระเอก เมื่อทั้งคู่ลืมตาตื่นขึ้นมา นายเอกก็เลยถามพระเอกว่าเขาเคยมีอะไรกับผู้ชายมาก่อนไหม พระเอกก็เลยบอกความจริงกับนายเอกไปว่าใช่ แถมตัวเขาเองยังมีรสนิยมที่ชอบทั้งผู้ชายและผู้หญิงด้วย นายเอกได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมาก พระเอกก็เลยถามนายเอกไปว่า แต่นี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกของนายเอกไม่ใช่หรอ นายเอกก็เลยบอกกับเขาไปว่าใช่ เขาเคยมีความสัมพันธ์กับผู้ชายบนแอปหาคู่ ซึ่งในตอนนั้นเขาแค่อยากรู้ว่าการมีอะไรกับผู้ชายนั้นเป็นยังไงก็แค่นั้นเอง แต่กับพระเอกในตอนนี้นั้นความรู้สึกมันแตกต่างกันไปมาก อาจจะเป็นเพราะว่าพระเอกเป็นคนที่เขาชอบ วันต่อมานายเอกก็เลยได้ยินข่าวลือจากเพื่อนๆของเขาว่าพระเอกเป็นคนที่เจ้าชู้มาก ถึงจะได้ยินเพื่อนของเขาพูดแบบนั้น แต่ลึกๆในใจของนายเอกแล้ว เขาก็หวังว่าพระเอกจะหยุดที่นายเอกได้ เย็นวันนั้นนายเอกได้บังเอิญเห็นพระเอกกำลังยืนคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งด้วยท่าทีสนิทสนม แต่พอพระเอกหันมาเจอนายเอก เขาก็เลยรีบปฏิเสธผู้หญิงคนนั้นไป พระเอกก็เลยบอกกับเธอไปว่าเขามีนัดทำรายงานกับนายเอกแล้ว และเดินเข้าไปหานายเอก จากนั้นก็พาเขากลับบ้านด้วยกัน เมื่อเห็นพระเอกทำแบบนี้ นายเอกก็เลยหันไปมองผู้หญิงคนนั้น แล้วยิ้มอย่างผู้ชนะ เมื่อไปถึงห้อง ทั้งคู่ก็ไม่ได้ทำรายงานอย่างที่พระเอกบอกหรอกนะคะ แต่จะทำอะไรนั้นให้ทุกคนตามไปดูซีรีส์เรื่องนี้กันเต็มๆได้เลยค่ะ นายเอกมีความสุขมาก เพราะหลังจากวันนั้นเป็นต้นมา พระเอกก็ดูแลเขาเป็นอย่างดี คอยดูแลเอาใจใส่ไม่ยอมห่าง และทั้งคู่ก็ตัดสินใจที่จะย้ายมาอยู่ด้วยกัน จนนายเอกเชื่อใจว่านี่มันคือความรักแต่เขาคิดผิด จนกระทั่งวันหนึ่งเขาบังเอิญไปเห็น พระเอกกำลังควงผู้หญิงคนหนึ่งเข้าโรงแรม ทำให้นายเอกช็อกหนักมาก เขาจึงรีบเดินตามพระเอกไป แต่เขาก็ตามไปไม่ทัน เมื่อพระเอกกลับมาถึงที่ห้อง นายเอกก็เลยถามพระเอกว่าวันนี้เขาไปไหนกับผู้หญิงคนนั้นมา พระเอกที่ได้ยินก็เลยตอบนายเอกไปว่า แย่จัง ถูกนายเอกจับได้แล้วหรอ นายเอกได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับอึ้งในคำตอบของพระเอกมาก พระเอกก็เลยสารภาพความจริงกับนายเอกว่า จริงๆแล้วที่ผ่านมาก็มีแบบนี้หลายครั้งแล้ว แต่นายเอกไม่เคยถาม เขาก็เลยไม่ได้บอก เขาคิดว่านายเอกจะรู้เรื่องนี้แล้วซะอีก แต่ถ้านายเอกยังรับไม่ได้แล้วก็ งั้นพวกเขาทั้งสองคนก็คงคบกันต่อไปไม่ได้ เมื่อนายเอกได้ยินคำพูดของพระเอกก็เสียใจมาก เขาจึงรีบไล่ให้พระเอกออกจากห้องไป จากนั้นก็ร้องไห้ออกมาอย่างหนัก เพราะเขาคิดมาตลอดว่าการที่เขาได้คบกับพระเอกจะทำให้เขาเลิกเจ้าชู้ได้ แต่เขาคิดผิดตอนนี้พระเอกได้ทำลายความเชื่อใจของเขาไม่เหลือชิ้นดี หลายวันต่อมาทั้งคู่ก็ไม่ได้พูดคุยหรือติดต่อกันอีกเลย แต่ถึงอย่างนั้นนายเอกก็คิดถึงพระเอกมาก ทุกครั้งที่พระเอกออกไปกับผู้หญิงคนอื่นข้างนอก นายเอกก็จะส่งข้อความหาและแอบตามเขาไปทุกๆที่ที่เขาไป จนถูกพระเอกจับได้ พระเอกก็เลยขู่นายเอกว่าเลิกตามเขาได้แล้ว เพราะไม่อย่างนั้นเขาจะบอกให้ทุกคนรู้ว่านายเอกเป็นเกย์ และจะเอาคลิปของพวกเขาทั้งสองคนปล่อยลงโซเชียล นายเอกได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับขาอ่อน เพราะไม่คิดว่าคนที่เขารักจะทำร้ายเขาได้มากขนาดนี้ นายเอกเสียใจจนทำตัวไม่ถูก เขาใช้ชีวิตแบบคนไร้ค่าไป วันๆจนกระทั่งเรียนจบพอได้งานทำงานที่ได้มาก็ได้มาอย่างยากลำบากมากและเขาก็ตัดสินใจที่จะไม่ไปเจอพระเอกอีกจนกระทั่งวันนี้ทั้งคู่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งพระเอกจึงเป็นฝ่ายชวนนายเอกคุยแต่นายเอกก็ไม่ยอมตอบแต่พระเอกก็ยังตามตื้อไม่ยอมหยุดจนทั้งคู่ได้มาพูดคุยกันบนดาดฟ้าพระเอกจึงถามนายเอกว่าอีกไม่กี่วันโลกก็จะถูกทำลายแล้วนายเอกไม่มีใครที่อยากเจอบ้างหรอนายเอกจึงไม่ยอมตอบแล้วถามกลับพระเอกไปว่าแล้วนายล่ะน่าจะมีคนติดต่อมาเยอะจนไม่รู้จะคุยกับใครละสิพระเอกได้ยินแบบนั้นก็เลยบอกกับนายเอกไปว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครติดต่อเขากลับมาเลยแต่นายเอกก็ไม่ยอมเชื่อพระเอกจึงพูดถึงเรื่องราวตอนที่พวกเขาทั้งสองคนได้คบกันนายเอกโมโหมากจึงบอกกับพระเอกไปว่านายรู้บ้างไหมว่าชีวิตที่ผ่านมาของฉันฉันอยู่มันอย่างยากลำบากแค่ไหนแต่พระเอกบอกกับนายเอกว่าแต่สำหรับเขาแล้วการที่ได้เจอกับนายเอกเป็นช่วงเวลาที่เขามีความสุขมากเลยนะนายเอกได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับใจเต้นโดยไม่รู้ตัวเขาจึงพยายามรวบรวมสติเพื่อไม่ให้กลับไปชอบพระเอกอีกครั้งและเดินหนีพระเอกไปพระเอกก็เลยพูดขึ้นมาว่าอีกไม่กี่วันโลกก็จะถูกทำลายแล้วนายไม่คิดบ้างเหรอว่าชีวิตตอนนี้มันห่วยแตกถ้าฉันบอกว่าฉันมียาตัวหนึ่งที่สามารถทำให้พวกเราหายไปจากโลกนี้ก่อนจะถูกอุกกาบาตชนได้นายจะสนใจไหมนายเอกได้ยินแบบนั้นก็ไม่เชื่อในสิ่งที่พระเอกพูดพระเอกก็เลยบอกกับนายเอกว่าตอนนี้มีคนที่ใช้ยานี้ไปแล้วและเขามาที่นี่เพื่อขอร้องให้นายเอกช่วยจัดการศพให้กับเขาทีนายเอกตกใจมากและไม่เชื่อในสิ่งที่พระเอกบอกเขาจึงรีบตามไปที่บ้านของพระเอกแต่เมื่อเขาไปถึงที่บ้านของพระเอกเขาก็ต้องตกใจมากที่รู้ว่าสิ่งที่พระเอกพูดเป็นความจริงและยังไม่ทันที่พวกเขาทั้งสองคนจะได้ทำอะไรจู่ๆศพที่นอนอยู่ก็ลุกขึ้นมาทำให้พระเอกและนายเอกตกใจมากซึ่งเด็กผู้ชายคนนั้นก็คือยูมะที่ตกหลุมรักไอดอลสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่ามาโดโกะแต่เนื่องจากไอดอลสาวที่เขาชอบจู่ๆก็ฆ่าตัวตายอย่างไม่มีสาเหตุทำให้เขาเสียใจมากและเมื่อได้รู้ว่าอีกไม่กี่วันโลกก็จะถูกทำลายและบังเอิญได้พบกับพระเอกเข้าพระเอกก็เลยเสนอยาที่ทำให้เขาหายไปจากโลกนี้ได้โดยที่ไม่ต้องรอวันสิ้นโลกซึ่งเด็กคนนั้นก็ตอบตกลงทันทีแต่ในความเป็นจริงแล้วพระเอกได้ให้ยาปลอมกับเด็กคนนั้นไปและเก็บยาตัวจริงไว้ใช้กับตัวเองเมื่อยูมาลืมตาตื่นขึ้นมาก็เข้าไปต่อว่าพระเอกอย่างหนักที่พระเอกเอายาปลอมมาให้กับเขาจนนายเอกต้องเข้ามาห้ามและพูดดึงสติให้ยูมาเข้าใจในการมีชีวิตอยู่ต่อและในตอนนี้พวกเขาก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันเท่านั้นทั้งสามคนเลยตัดสินใจที่จะเดินทางไปส่งยูมะที่บ้านของเขาแต่ก่อนที่จะไปนายเอกจึงขอตัวไปเก็บของที่บ้านของเขาก่อนพระเอกจึงอาสาไปส่งนายเอกที่บ้านเพราะตอนนี้ในเมืองวุ่นวายมากเขาไม่สามารถที่จะเรียกแท็กซี่หรือขึ้นรถเมล์ไปได้เมื่อไปถึงที่บ้านของนายเอกทุกๆอย่างยังคงเหมือนเดิมเหมือนตอนที่พวกเขาทั้งสองคนเคยคบกันเมื่อเข้าไปที่ห้องของนายเอกพระเอกก็บอกให้นายเอกมานั่งข้างๆเขานายเอกก็นึกว่าพระเอกจะพูดเรื่องอะไรแต่ที่ไหนได้พระเอกได้ชวนเขาทำเรื่องอย่างว่าแต่ยังไม่ทันที่นายเอกจะได้ตอบเขาพระเอกก็ผลักนายเอกให้ล้มลงบนเตียงจากนั้นก็ลูบไล้ไปบนตัวของนายเอกแล้วถามเขาว่าช่วงนี้นายมีความสัมพันธ์แบบไหนงั้นหรอนายเอกใจเต้นแรงมากและกำลังเคลิ้มไปกับคำพูดของพระเอกแต่ทันใดนั้นเขาก็รีบดึงสติและรีบลุกขึ้นมาและต่อว่าพระเอกอย่างหนักโดยการบอกกับเขาว่านายรู้ไหมว่าการมีเซ็กมันคือความเชื่อใจที่ผ่านมานายเคยรู้บ้างไหมว่าฉันใช้ชีวิตอย่างยากลำบากแค่ไหน คนที่เอาไม่เลือกอย่างนายก็คงไม่มีวันเข้าใจเลยสินะ พระเอกได้ยินแบบนั้นก็อึ้งไปในทันที จึงถามนายเอกว่างั้นตลอดหลายปีที่ผ่านมานายเอกไม่เคยมีความสัมพันธ์กับใครเลยงั้นหรอ นายเอกจึงบอกกับเขาแค่ว่านั่นก็เป็นเพราะว่าพระเอกเป็นคนสร้างบาดแผลที่อยู่ในใจของเขา และบาดแผลนี้มันไม่เคยที่จะหายไปเลย พระเอกได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกผิดมาก จึงบอกกับนายเอกว่า ถ้าอย่างนั้นหลังจากวันนี้ไปก่อนวันที่จะสิ้นโลก เขาสัญญาว่าเขาจะไม่มีอะไรกับคนอื่น นอกจากนายเอก นายเอกจะยังให้โอกาสเขาอยู่ไหม นายเอกก็เลยไม่ตอบและรีบเก็บของตัวเองจากนั้นก็ขึ้นรถไปกับพระเอก เพราะเขาไม่มีทางเลือก ทั้งสองคนจึงเดินทางกลับไปที่บ้านของพระเอกและนอนค้างที่นั่น แต่เนื่องจากที่บ้านของพระเอกมีเตียงแค่เตียงเดียวนายเอกก็เลยบอกกับพระเอกไปว่าห้ามพระเอกแตะต้องเขาโดยไม่ได้รับอนุญาต ถึงนายเอกจะบอกกับพระเอกแบบนั้น แต่นายเอกกลับเป็นฝ่ายที่หวั่นไหวกับพระเอกเสียเอง ในคืนนั้นนายเอกนอนไม่หลับทั้งคืน เพราะคิดถึงแต่เรื่องในอดีต ชีวิตในวัยเด็กของเขานั้น เขาอาศัยอยู่กับแม่เพียงลำพัง ซึ่งแม่ของเขาเป็นคนที่โมโหและอารมณ์ร้อนมาก และเธอมักจะทุบตีนายเอกอยู่เสมอ นายเอกจึงไม่ค่อยจะลงรอยกับแม่ของเขามากนักพอโตมาแม่ของเขารู้ว่าเขาเป็นเกย์ เธอก็ดูถูกรสนิยมทางเพศของเขา ทำให้นายเอกโมโหมาก เขาจึงตัดสินใจตั้งหน้าตั้งตาเรียน เพื่ออยากหลุดพ้นจากสภาพแวดล้อมนี้ไปให้ได้ จนเขาได้รับทุนการศึกษา และได้เรียนต่อมหาลัย และได้เจอกับพระเอก พระเอกคอยให้กำลังใจและดูแลเขาเป็นอย่างดี ทำให้นายเอกได้รับความรักที่เขาไม่เคยได้รับมาก่อน แต่สุดท้ายเขาก็คิดผิด แต่ถึงอย่างนั้นช่วงเวลาที่พวกเขาเคยคบกัน มันก็เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆ ในขณะที่นายเอกกำลังคิดอะไรเพลินๆอยู่นั้น พระเอกก็เข้ามากระซิบนายเอกจากด้านหลัง แล้วถามเขาว่านอนหรือยัง นายเอกใจเต้นแรงมาก และรู้ตัวได้ในทันทีเลยว่า หากเขาตอบกลับพระเอกไป จะต้องเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้แน่ๆ นายเอกก็เลยรีบข่มตาหลับ และไม่ยอมตอบพระเอก พระเอกจึงคิดว่านายเอกหลับแล้ว เขาก็เลยหันหน้ากลับมา แล้วล้มตัวลงนอน เช้าวันต่อมาไฟฟ้าก็เริ่มใช้การไม่ได้ พระเอกนายเอกจึงตัดสินใจไปส่งยูมาที่บ้านของเขา แต่ในระหว่างทางนั้นจู่ๆแม่ของนายเอกก็ได้ติดต่อเขากลับมา เพื่ออยากให้ลูกชายของเธอกลับมาดูใจก่อนที่เธอจะจากโลกนี้ไป นายเอกโมโหมาก เพราะที่ผ่านมาแม่ของเขาไม่เคยติดต่อเขามาเลยสักครั้ง แล้วจู่ๆทำไมถึงตัดสินใจมาติดต่อเขาในนาทีสุดท้ายของชีวิตของเธอ แม่ของเขารู้สึกผิดมาก จึงขอร้องอ้อนวอนให้นายเอกกลับมาดูแลเธอ เมื่อนายเอกได้ยินแบบนั้น ก็ตัดสินใจที่จะเดินทางกลับไปที่บ้านของเขา พระเอกจึงห้ามเอาไว้ แต่นายเอกก็ไม่ฟัง พระเอกก็เลยพูดขึ้นมาว่าถ้านายเอกไม่ยอมไปกับเขา เขาก็จะไม่ไปส่งยูมาที่บ้าน นายเอกได้ยินก็โกรธมาก จึงหันไปต่อว่าพระเอก พระเอกก็เลยพูดอย่างจริงจังกับนายเอกไปว่า ที่เขาพูดก็เพราะว่าเขาตัดสินใจไปแล้วว่าชีวิตที่เหลืออยู่อันน้อยนิดนี้ เขาอยากทำอะไรที่อยากทำกับนายเอก แล้วนายเอกล่ะ อยากจะทำกับเขาไหม นายเอกได้ยินแบบนั้นก็อึ้งไปในทันที แล้วเขาก็ตัดสินใจขึ้นรถไปกับพระเอก โดยที่ไม่พูดอะไรสักคำ พอพระเอกเห็นว่านายเอกเครียด จึงจอดรถริมทาง แล้วหาโอกาสบอกกับนายเอกว่าเขาขอโทษที่บังคับให้นายเอกมากับเขานะ ทั้งๆที่นายเอกอยากกลับไปหาแม่ของเขามากกว่า นายเอกได้ยินแบบนั้นก็เริ่มร้องไห้ออกมา แล้วบอกกับพระเอกไปว่า จริงๆ แล้วเขาไม่อยากกลับไปหาแม่ของเขาเลย ถึงแม้ว่าเธอจะเลี้ยงดูเขามาแค่ช่วงหนึ่ง แต่ถ้าเทียบกับสิ่งที่เธอทำกับนายเอกแล้ว นายเอกไม่อยากกลับไปหาเลยสักนิด เขาคิดและถามตัวเองอยู่ตลอด จนเขาได้คำตอบแล้วว่า เขาไม่อยากกลับไปหาเธอเลย และที่เขากำลังร้องไห้อยู่ในตอนนี้นั่นก็เป็นเพราะว่าเขารู้สึกว่าการที่ปล่อยให้เธอจากโลกนี้ไปเพียงลำพัง มันผิดมาก และเขาก็เกลียดหัวใจที่เย็นชาของเขาแบบนี้ด้วย พระเอกได้ยินแบบนั้นก็กอดนายเอกไว้ และบอกกับเขาว่าอย่าได้โทษตัวเองเลยนายเอกไม่ได้ผิดอะไรหรอก คนที่ผิดคือเขาต่างหาก เพราะเขาเป็นคนขอร้องให้นายเอกมากับเขาเอง เพราะฉะนั้นเลิกโทษตัวเองได้แล้ว นายเอกได้ยินแบบนั้นก็ร้องไห้ออกมาอย่างหนัก จนยามะที่นั่งมองอยู่ เขาจึงชวนนายเอกให้ลงมาเล่นทะเลด้วยกัน นายเอกได้ยินแบบนั้นก็รีบผลักพระเอกออก และเช็ดน้ำตาของตัวเอง จากนั้นก็ตัดสินใจว่าเขาจะใช้ชีวิตที่เหลืออันน้อยนิดนี้ เพื่อทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำเท่านั้น หลังจากที่เล่นน้ำทะเลเสร็จแล้ว พวกเขาทั้งสามคนก็เดินทางต่อ จนกระทั่งมาถึงโรงแรมแห่งหนึ่ง โชคดีที่โรงแรมนั้นมีไฟสำรองใช้ แต่ราคาห้องพักสูงมาก พระเอกก็เลยตัดสินใจใช้เงินเก็บของเขาจ่ายค่าที่พักไป โดยที่ไม่ฟังเสียงคำคัดค้านของนายเอก แต่ทันทีที่พวกเขาไปถึงที่ห้องพัก พวกเขาทั้งสามคนก็ได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน ยามะกับนายเอกจึงเปิดประตูออกไปดู แล้วพบว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังถูกลวนลาม ยามะจึงรีบเปิดประตูให้เธอเข้ามาหลบด้านในห้อง แต่เมื่อเธอคนนั้นหันหน้ากลับมา ยามะก็ต้องตกใจมากที่ผู้หญิงคนนั้นหน้าตาคล้ายกับมาโดโกะไอดอลหญิงที่เขาชอบ ยูมาดีใจมากจนร้องไห้ออกมาอย่างหนัก แต่เขาก็ต้องผิดหวัง เพราะเธอคนนี้ก็คือเมกุรุจัง น้องสาวของไอดอลหญิงที่เขาชอบ เมกุรุจังจึงเล่าให้ฟังว่าเธอได้ไปเรียนที่มหาลัยในโตเกียว และพอรู้ว่าโลกกำลังจะแตก เธอจึงตัดสินใจกลับมาที่บ้าน และขอติดรถกับคนแปลกหน้า แต่ไม่คิดว่าพวกนั้นจะฉุดเธอเข้าห้องแบบนี้ เมื่อทุกคนเห็นว่าเธอไม่มีที่ไปจึงตัดสินใจให้เธอนอนค้างที่นี่ด้วยกัน ซึ่งดูเหมือนว่าเมกุรุจังนั้นจะรู้จักกับพระเอกเป็นการส่วนตัว ทำให้นายเอกกับยูมาตกใจมาก กลางดึกในคืนนั้นนายเอกก็เลยตัดสินใจที่จะถามพระเอกว่าเขากับมาโดโกะไอดอลสาวที่ยูมาชอบ เคยคบกันใช่ไหม พระเอกก็เลยตอบว่ากับเธอคนนั้นเขาไม่เคยมีความสัมพันธ์อะไรแบบนั้นหรอก แต่การที่พวกเขาได้เจอกับน้องสาวที่หน้าคล้ายกับไอดอลหญิงที่จากไปอย่างกระทันหันนั้น มันเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากเลยนะ นายเอกจึงตัดสินใจถามถึงเรื่องมาโดโกะต่อ แต่พระเอกก็ไม่ยอมบอกและล้มตัวลงนอนไปทำให้นายเอกค้างคาใจเป็นอย่างมาก แต่พอเช้าวันต่อมาพระเอกและนายเอกก็ต้องประหลาดใจมากกว่าที่ได้มารู้ความจริงว่า จริงๆ แล้วเมกุรุจังนั้นเป็นผู้ชายที่ชอบแต่งตัวเป็นผู้หญิง และเขาก็ไม่เคยแต่งตัวเป็นผู้หญิงออกมาข้างนอก พอรู้ว่าโลกกำลังจะแตก เขาจึงตัดสินใจรวบรวมความกล้าเพื่อทำสิ่งที่อยากทำสักครั้ง และเขาก็ขอร้องให้พระเอกและนายเอกช่วยเก็บเรื่องนี้เป็นความลับกับยูมาด้วย เพราะการที่ยูมาได้เจอกับคนที่หน้าคล้ายกับไอดอลหญิงที่เขาชอบ ก่อนที่เขาจะจากโลกนี้ไปนั้น อย่างน้อยก็ทำให้เขารู้สึกมีความสุขก็ยังดี พวกเขาทั้งสองคนจึงตอบตกลง และเดินทางกันต่อไป จนมาถึงกระท่อมแห่งหนึ่ง เมื่อจัดการของทุกอย่างเสร็จแล้วนายเอกก็สังเกตเห็นว่าพระเอกและเมกุรุจังหายไป เขาจึงรีบออกตามหาทันที จนได้บังเอิญไปได้ยินเมกุรุจังถามพระเอกว่า ทำไมวันนั้นพระเอกถึงไม่รับสายพี่สาวของเขา ทั้งๆที่พระเอกเป็นคนสุดท้ายที่พี่สาวของเขาโทรหา เพราะอย่างน้อยๆทุกคนก็จะได้รู้ว่าสาเหตุการฆ่าตัวตายของพี่สาวของเขานั้นคืออะไร พระเอกได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปแค่ว่าเขาไม่รู้ เมื่อยูมาได้ยินแบบนั้นก็เสียใจมาก และคิดว่าพระเอกเป็นต้นเหตุทำให้ไอดอลสาวที่เขาชอบฆ่าตัวตาย เขาจึงต่อว่าพระเอกและรีบวิ่งหนีออกมานายเอกจึงวิ่งตามไปและห้ามเขาเอาไว้ แต่ยูมาก็ไม่ฟัง และผลักนายเอกจนเขาตกลงไปจากเนินภูเขา ทุกคนตกใจมาก พระเอกจึงรีบเข้ามาดูอาการของนายเอกด้วยความเป็นห่วง และพบว่าขาของนายเอกได้รับบาดเจ็บ ทุกคนจึงรีบพานายเอกไปที่บ้านพักทันที เมื่อนายเอกได้สติ เขาก็ตื่นมาเจอกับพระเอกด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความกังวลมาก เพราะตอนนี้พวกเขาไม่มีทั้งน้ำแข็ง ไม่มีทั้งยา เรียกรถพยาบาลก็ไม่ได้ ถ้าพลาดขึ้นมานายเอกคงตายไปแล้ว นายเอกจึงพูดออกมาว่าก็ดีแล้วไม่ใช่หรือไง พระเอกได้ยินแบบนั้นจึงรีบกุมมือของนายเอกเอาไว้ พร้อมกับพูดความในใจที่เขาเก็บไว้มาตลอดว่าฉันตามหานายและอยากเจอนายมาโดยตลอด ฉันอยากแก้ไขทุกอย่าง ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ทำแบบนั้นอีก คนเร็วๆแบบฉันที่ยอมพูดออกมาได้ นั่นก็เป็นเพราะว่าบางทีพรุ่งนี้อาจจะไม่มีโอกาสได้พูดแบบนี้แล้วก็ได้ นายเอกได้ยินแบบนั้นก็อึ้งไปในทันที เพราะไม่คิดว่าคำพูดนี้จะหลุดออกมาจากปากของพระเอก เขาจึงพยายามใช้แรงทั้งหมดของเขามีกอดพระเอกเอาไว้ พระเอกจึงร้องไห้ออกมาด้วยความรู้สึกผิด และขอโทษนายเอกอยู่อย่างนั้น จนนายเอกใจอ่อน และให้อภัยเขา จากนั้นก็โน้มตัวไปจูบพระเอกเพื่อบอกกับเขาว่านายเอกให้อภัยพระเอกแล้ว เช้าวันต่อมาพระเอกจึงเข้ามาปลุกนายเอกเพื่อเอายามาให้เขาทาน นายเอกตกใจมาก จึงถามพระเอกว่าเขาได้ยามาจากไหน พอรู้ว่าพระเอกยอมขับรถไปในเมือง เพื่อหายามาให้นายเอกไกลถึง สามสิบ กิโล จนทำให้รถของเขาน้ำมันหมด เขาจึงปั่นจักรยานกลับมาหานายเอกเพื่อเอายามาให้กับเขา นายเอกเห็นแบบนั้นก็ซึ้งใจมาก ที่พระเอกทำเพื่อเขามากขนาดนี้ นายเอกจึงขอร้องให้พระเอกเล่าทุกอย่างให้ทุกคนฟังว่าเขากับมาโดโกะความสัมพันธ์มันเป็นยังไงกันแน่ พระเอกจึงเล่าให้ทุกคนฟังว่าเขากับมาโดโกะเคยออกรายการด้วยกัน พอเริ่มสนิทกัน มาโดโกะจึงเล่าให้เขาฟังว่าเธอแอบคบกับไอดอลหญิงต่างวง แต่พอคบกันไปได้ไม่นาน อีกฝ่ายก็ตัดสินใจไปคบกับผู้ชาย ทำให้เธอเสียใจมาก และเริ่มดื่มหนักจนทำงานไม่ได้ เมื่อเรื่องนี้ถูกแพร่งพรายออกไป เธอจึงถูกคนต่อว่าบนโซเชียลอย่างหนัก จนเธอทนไม่ไหว ก็เลยมาปรึกษากับพระเอก พระเอกจึงให้กำลังใจกับเธอไป แต่ก็ช่วยได้ไม่มากนัก ซึ่งก่อนที่เธอจะไป เธอก็ได้ถามพระเอกว่า ถ้าหากมีปุ่มกดตรงนี้ แล้วทำให้เธอหายไปจากโลกนี้ไปได้ เธอก็จะทำ พระเอกได้ยินแบบนั้นก็อึ้งไปในทันที แต่แล้วเธอก็ได้หันมาบอกกับพระเอกว่า เธอล้อเล่นนะ แล้วเธอก็ได้เดินกลับไป เย็นวันนั้นพระเอกไปงานเลี้ยงของบริษัท แล้วเขาก็เมาหนักมาก จึงได้พาผู้หญิงคนหนึ่งกลับมาค้างที่ห้องของเขา ทำให้เขาไม่ได้รับสายของมาโดโกะ ทำให้พระเอกรู้สึกผิดมาก และคิดว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เธอจบชีวิตลง และเรื่องนี้ก็ทำให้พระเอกรู้สึกผิดมาจนถึงทุกวันนี้ พอมานึกดูดีๆ ชีวิตที่ผ่านมาของพระเอกนั้นไม่ค่อยจะดีนัก พ่อแม่ของเขาแยกทางกัน และพ่อของเขาก็มีภรรยาใหม่ ซึ่งเธอมีลูกติดมาด้วย ซึ่งภรรยาใหม่ของพ่อของเขา ก็ทำดีกับเขามาตลอด จนเขารู้สึกว่าถึงแม้ว่าเธอจะไม่ใช่แม่แท้ๆของเขา แต่เธอก็รักเขาเหมือนลูกแท้ๆของตัวเอง จนกระทั่งวันหนึ่ง เมื่อพระเอกสอบเข้ามหาวิทยาลัยในโตเกียวได้ แม่เลี้ยงของเขาดีใจและดูจะภูมิใจในตัวของเขามาก แต่ภายหลังต่อมาพ่อของเขากลับบอกเขาว่าเขาอยากให้พระเอกสละสิทธิ์ให้กับลูกติดแม่เลี้ยงของเขา พอลูกติดแม่เลี้ยงของพระเอกนั้นสอบเข้ามหาลัยในโตเกียวไม่ได้ และอยากให้พระเอกเรียนต่อที่มหาลัยแถวที่บ้านแทน พระเอกได้ยินแบบนั้นก็ไม่ยอม จนเขาทะเลาะกับพ่อของเขาอย่างหนัก พ่อของเขาจึงตัดสินใจที่จะจ่ายเงินให้เป็นจำนวนมาก เพื่ออยากให้พระเอกยอมสละสิทธิ์นี้ พระเอกได้ยินแบบนั้นก็เสียใจมาก เพราะแม่เลี้ยงของเขาก็เห็นด้วยกับการที่พ่อของเขาจะทำแบบนี้ทำให้พระเอกผิดหวัง และไม่ศรัทธาในความรักและความเชื่อใจตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เขาเริ่มใช้ชีวิตแบบเสเพลและไม่ผูกมัดกับความสัมพันธ์กับใคร โดยที่เขาไม่รู้ว่าการที่เขาทำแบบนี้ เขาได้ทำร้ายนายเอกโดยไม่รู้ตัว และเรื่องนี้เขาก็ไม่เคยเล่าให้ใครฟัง ยกเว้นแต่มาโดโกะเท่านั้น เธอจึงแนะนำให้พระเอกลองติดต่อกลับไปหานายเอกดู พระเอกจึงพยายามหาที่อยู่และเบอร์โทรของนายเอก แต่เขาก็หาไม่เจอ เขาจึงลองติดต่อไปหาเพื่อนสนิทของนายเอก ซึ่งเพื่อนสนิทของนายเอกได้ขอร้องเขาไว้ว่า หลังจากที่นายเอกได้เลิกกับพระเอกนั้น เขาใช้ชีวิตมาอย่างยากลำบาก เขาจึงขอร้องให้พระเอกเลิกยุ่งกับนายเอกซะ เมื่อเขาตามหานายเอกไม่เจอ แถมเขายังเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มาโดโกะเสียชีวิต ทำให้พระเอกเสียศูนย์ และไม่รู้จะไปต่อยังไงดี เขาจึงตัดสินใจเก็บยาตัวนี้เอาไว้ เพื่อหวังว่าจะได้ใช้มันกับตัวเอง และในตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เขาจะได้ใช้ยานี้แล้ว พระเอกจึงตัดสินใจที่จะจบชีวิตของตัวเอง และหยิบยานั่นขึ้นมากิน แต่นายเอกรู้ทันจึงรีบห้ามเอาไว้ และต่อว่าพระเอกอย่างหนัก พร้อมกับถามพระเอกว่าการที่พระเอกทำแบบนี้ไม่คิดบ้างหรอว่านายเอกจะใช้ชีวิตอยู่ต่อไปได้ยังไง คำพูดนี้ทำให้พระเอกคิดได้ เขาจึงขอโทษนายเอก และสัญญาว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว วันต่อมาทั้งสี่คนจึงปั่นจักรยานเพื่อเดินทางไปส่งเมกุรุจัง ซึ่งในระหว่างทางนั้นน้ำของพวกเขาก็เริ่มหมด พวกเขาจึงตัดสินใจหาแหล่งน้ำใกล้ๆ จนไปพบกับน้ำตกแห่งหนึ่ง พระเอกจึงประคองนายเอกให้มาเล่นน้ำด้วยกัน นายเอกจึงใช้โอกาสนี้มองวิวสวยๆ กับพระเอกก่อนที่โลกจะถูกทำลาย พระเอกจึงบอกกับนายเอกว่ามันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นก็ได้ เพราะมันมีอีกหลายๆที่ที่เขาอยากจะไปกับนายเอกอยู่นะ และยังมีหลายๆสิ่งที่เขาอยากจะทำกับนายเอกด้วยกัน เพราะฉะนั้นเขาจึงอยากขอโอกาสให้นายเอกกลับมาตกหลุมรักเขาอีกครั้งจะได้ไหม จากนั้นพระเอกก็ร้องไห้ออกมา นายเอกได้ยินก็ดีใจมาก เขาจึงบอกกับพระเอกไปว่า พระเอกเองก็มีความสามารถพิเศษที่สามารถรู้ได้ว่าใครชอบพระเอกอยู่ไม่ใช่หรอ พระเอกได้ยินแบบนั้นก็ดีใจมาก เพราะนั่นก็หมายความว่านายเอกตอบตกลงที่จะกลับมาคบกับเขาแล้ว จากนั้นพระเอกก็โน้มตัวลงไปมอบจูบอันแสนหวานให้กับนายเอก แล้วทั้งคู่ก็ได้เดินทางกันต่อไปจนไปถึงที่บ้านของเมกุรุจัง เมื่อไปถึงที่นั่น พวกเขาทั้งสี่คนก็ได้ไปเคารพศพของมาโดโกะซึ่งเป็นพี่สาวของเมกุรุจัง และยังเป็นไอดอลที่ยูมาชอบ ซึ่งยูมาก็ได้มีโอกาสเข้าไปที่ห้องของมาโดโกะจัง ไอดอลที่เขาชอบ และได้รู้ว่าโมโดโกะจังนั้นได้เก็บจดหมายทุกฉบับ และของทุกอย่างที่ยูมาส่งไปให้กับเธอไว้เป็นอย่างดี ทำให้ยูมาดีใจมากจนร้องไห้ออกมาอย่างหนัก จากนั้นพ่อของเมกุรุจังจึงให้นายเอกกับพระเอกเอารถยนต์ของพวกเขา กลับไปส่งยูมะที่บ้าน ซึ่งก่อนจะจากกันนั้นเมกุรุจังก็ได้ทิ้งอีเมลไว้ให้กับยูมะและบอกกับเขาว่าหากโลกนี้กลับมาเป็นเหมือนเดิมก็ให้ยูมะติดต่อกลับเธอมายูมะได้ยินแบบนั้นก็ดีใจมากและสัญญาว่าหากโลกนี้ไม่ได้ถูกทำลายลงเขาจะรีบติดต่อหาเธอทันทีเมื่อนายเอกและพระเอกไปส่งยูมะที่บ้านแล้วพวกเขาก็ไม่รู้จะเดินทางไปที่ไหนกันต่อจนกระทั่งกลางดึกในคืนนั้นพระเอกก็เลยตัดสินใจจอดรถข้างทางเพื่อหลับเอาแรงต่อนายเอกก็เลยพูดขึ้นมาว่าถ้าพวกเขาไม่มีที่ไปก็ไปพักที่บ้านของนายเอกก็ได้นะพระเอกได้ยินแบบนั้นก็เลยแซวนายเอกไปว่าพูดแบบนี้ยังกับว่าพวกเขาทั้งสองคนจะกลับมาอยู่ด้วยกันเลยนะนายเอกก็เลยตอบว่าใช่เขาอยากให้พระเอกกลับมาอยู่ด้วยกันกับเขาพระเอกได้ยินแบบนั้นก็ดีใจมากจึงโน้มตัวลงไปจูบนายเอกแต่เนื่องจากขาของนายเอกเจ็บอยู่พวกเขาจึงทำอะไรได้ไม่มากนักและแล้วหนึ่งวันก่อนที่โลกจะจบลงนายเอกกับพระเอกก็ได้เดินทางมาถึงที่บ้านของนายเอกพระเอกก็เลยตัดสินใจบอกความจริงกับนายเอกไปว่าจริงๆแล้วที่พวกเขากลับมาเจอกันในครั้งนี้นั่นก็เป็นเพราะว่าเขาไปดักรอนายเอกที่หอสมุดทุกวันเพื่อหวังว่าจะเจอนายเอกและเขาก็จำคำพูดของนายเอกตอนที่เคยคบกันเอาไว้ได้ว่าถ้าวันใดวันหนึ่งหากโลกนี้จะสูญสลายขึ้นมาเขาจะไปหาสถานที่เงียบๆและอ่านหนังสืออย่างเช่นที่หอสมุดเมื่อนายเอกได้ยินแบบนั้นก็ดีใจมากที่พระเอกยังคงจำเรื่องราวตอนที่เขาคบกันได้นายเอกก็เลยหันไปซบไหล่พระเอกและบอกกับเขาว่าถ้าหากโลกนี้ไม่แตกสลายไปและกลับมาเป็นเหมือนเดิมชีวิตของพวกเขาคงวุ่นวายน่าดูแต่การที่เขายังมีพระเอกอยู่เคียงข้างแบบนี้ก็ทำให้เขาอยากมีชีวิตอยู่ต่อไปพระเอกได้ยินแบบนั้นก็โน้มตัวลงไปจูบนายเอกแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้นให้ทุกคนตามไปดูซีรีส์เรื่องนี้กันเต็มๆได้เลยนะคะเช้าวันต่อมานายเอกก็ต้องตกใจตื่นขึ้นมาเพราะเสียงนาฬิกาปลุกจากโทรศัพท์ของเขาซึ่งเขาได้ตั้งเอาไว้เมื่อสิบวันก่อนเพื่อเตือนเอาไว้ว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่อุกกาบาตจะพุ่งชนโลกเมื่อพระเอกได้ยินแบบนั้นก็รีบตื่นขึ้นมาเพื่อกอดและจับมือของนายเอกเอาไว้ก่อนที่พวกเขาจะมองหน้ากันและเปิดผ้าม่านมองดูโลกนี้จบสลายลงแต่กลายเป็นว่าทุกอย่างยังคงปกติและซีรีส์เรื่องนี้ก็ได้จบลงค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดูซีรีส์เรื่องนี้จบแล้วนะคะในซีรีส์จะต่างจากในมังงะนิดนึงค่ะจะตัดจบตอนที่พระเอกและนายเอกเปิดผ้าม่านเลยก็คือเอาง่ายๆใครที่ไม่ได้อ่านมังงะเรื่องนี้มานะคะจะรู้สึกได้ว่าจบแบบงงๆแต่สำหรับใครที่เคยอ่านมังงะเรื่องนี้มานะคะตอนจบในนั้นนะคะนักเขียนเขาก็จะบอกทุกคนเลยแหละค่ะว่าโลกนี้ไม่ได้ถูกทำลายและทุกอย่างยังคงเป็นเหมือนเดิมค่ะสำหรับซับไทยถูกลิขสิทธิ์เรื่องนี้นะคะทุกคนสามารถตามไปดูได้ที่แอปกากาอูลาลากันได้เลยนะคะส่วนคลิปนี้แอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ